เตาแก๊สของทาง Dynahome เป็นเตาแก๊สหัวฟู่ เป็นชนิดแบบหัวคู่ เจ้าหัวคู่หัวเดียวอยู่ที่เราจะเลือก แต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นแบบหัวคู่ เป็นเตาแก๊สเตาฟู่นะครับ โครงสร้างพวกนี้เป็น stainless steel หมดเลย ส่วนหน้าหัวเตาแก๊สตรงนี้ตัวนี้เป็นทองเหลือง ทองเหลืองแท้ นี่ อุปกรณ์สายยางสายแก๊สพวกนี้เขาก็มีมาให้นะ สายแก๊สนี่ความยาวอยู่ที่1.50 เมตรความหนาของเขานี่อยู่ที่ เป็นสายแก๊สที่แบบหนาเลย In Japan คือแบบขนาด 9.5 มิลลิเมตรนะ เส้นผ่าศูนย์กลางของท่อแก๊สนี่คือแบบมีความหนาดี วัดหน้าเตาแก๊สให้เตาแก๊สมีความกว้างของเขาอยู่ที่ 72 เซนความลึกอยู่ที่ 40 เซน 72 คูณ 40 ความสูงเตาแก๊สอยู่ที่ 11 เซนติเมตรทั่วไปนี่แหละ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู ว้าว อันนี้ medium นะ อันนี้ขนาด medium เดี๋ยวผมจะเปิด high max เตาฟู่ ฟู่ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวไฟแรงดีจริงๆ โคตรแรงอ่ะ บอกเลย ไฟแรงดีมาก ทำกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นผัดกระพงกะเพรา แล้วแต่เลย คือแบบไม่มีเปลวไฟที่เป็นสีเหลืองเลย เพราะฉะนั้นหม้อไม่ดำ แนะนำเลยเจ้าเตาแก๊สของทาง Dynahome ตัวนี้ครับ ไฟแรงดีจริงครับ ไฟฟู่จริง ฝากไว้ด้วยครับ Dynahome ขอบคุณครับ